พระสัญญาประจำวันสำหรับวันนี้คือ พระเจ้าทรงเป็นผู้ช่วยกู้คุณ จากพระธรรมสดุดีบทที่ 34 ข้อ 19 คนชอบธรรมอาจเจอความทุกข์ร้อนหลายอย่าง แต่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงช่วยให้เขาผ่านพ้นทุกอย่างไปได้ แน่นอนว่าพระคัมภีร์ไม่เคยสัญญาว่าผู้เชื่อนั้นจะถูกละเว้นจากการเผชิญปัญหา เพราะว่าปัญหาความยากลำบากนั้นเป็นความจริงของชีวิตเมื่อเราอาศัยอยู่ในโลกที่ล่มสลายนี้ บางครั้งสิ่งเลวร้ายก็เกิดขึ้นกับคนดี ความทุกข์จึงย่อมเกิดขึ้นได้กับทุกคน แต่ว่าพระสัญญาของพระเจ้าในพระคัมภีร์ พระองค์บอกว่าจะทรงช่วยผู้ที่เดินติดตามพระองค์ให้พ้นจากความยากลำบากทั้งหมด และการช่วยกู้ของพระเจ้าจะช่วยกู้ผ่านปัญหาที่เราเผชิญ อย่างแรก พระเจ้าจะทรงปลดปล่อยคุณให้พ้นจากความทุกข์ยาก พระองค์ทรงช่วยให้ผมพ้นจากปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างที่ผ่านมาครั้งแล้วครั้งเล่าจนนับไม่ถ้วน พระองค์ประทานคำตอบหรือการแก้ปัญหามาในเวลาที่เหมาะสม พระองค์จะช่วยคุณเช่นกัน และพระเจ้าจะทรงปลดปล่อยคุณผ่านความทุกข์ยากนั้น ให้เรามั่นใจว่าในท้ายที่สุดแล้ว เมื่อเราได้อธิษฐาน ได้เผชิญหน้ากับพระองค์ พระองค์จะให้ความเจ็บปวดน้ำตา ที่เราเผชิญกับปัญหานั้น พระองค์จะใช้ความทุกข์ของคุณนั้นเพื่อเสริมสร้างให้คุณมีความเชื่อ ให้คุณถูกพัฒนาขึ้น ความเชื่อของคุณจะเติบโตขึ้น เมื่อปัญหานั้นเข้ามาทดสอบในชีวิตของคุณ เมื่อคุณผ่านไปได้ คุณจะได้รู้ว่าพระเจ้านั้นทรงอยู่ที่นั่น ในปัญหาของคุณ ในฐานะที่พระองค์ทรงเป็นผู้ปลดปล่อยคุณ คุณจะมีความเข้มแข็งขึ้น ผ่านการปลอบโยนของพระเจ้า ให้เราขอบคุณพระเจ้าและเราสารภาพด้วยกันผ่านคำอธิษฐานนี้ว่า เมื่อฉันเผชิญความยากลำบาก พระเจ้าจะทรงปลดปล่อยฉัน บางครั้งพระองค์จะทรงช่วยฉันให้พ้นจากปัญหา พระองค์ทรงสถิตกับฉันในปัญหาที่ได้เผชิญในทุกสิ่ง พระเจ้าทรงเสริมกำลังฉัน เพื่อให้ความเชื่อของฉันเติบโตขึ้น ฉันจะได้รับการปลดปล่อยอย่างสมบูรณ์ เมื่อฉันอยู่ต่อหน้าพระพักตร์พระองค์ ขอพระเจ้าอวยพรครับ